ก็สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็ วันนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับ สายฝนที่ตกโปรยปลายมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตกมาตั้งแต่ ตี 2นะครับ จนถึงเวลานี้ก็ยังตกปรอยๆอยู่นะครับ ก็ ที่อื่นวิ่งไม่ได้แต่ที่นี่ถือว่า ดีเลยนะครับสำหรับฝนตกวันนี้ก็มันเป็นดินทรายนะครับ ตอนแรกว่าจะ เอาน้ำมาลดนะครับ แต่ตอนนี้ ฟ้าฝนเป็นใจนะครับ ก็วิ่งสบายเลยนะครับ วันนี้วิ่งด้วยกัน5คันนะครับเมกา ทั้งหมดนะครับเป็นฮีโน่เมกา5คันเลยนะครับ ก็เป็นงาน 2,000 เที่ยวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับทุกคน ก็ ผ่านไป2วันนะครับก็400แล้วนะครับ นี่เป็นวันที่3นะครับ แล้วก็เป็นดินทรายอีกด้วยนะครับ ตักง่ายนะครับดินทราย รถวิ่ง5คันนี่รถแมคโครแทบไม่ได้หายใจนะครับทุกคน ก็ ขอบคุณไปยังนายจ้างนะครับคนที่จ้างเรานะครับที่ให้ความไว้วางใจกับ ทีมงาน แทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ นี่ครับเมก้าคันมาใหม่นะครับ ก็วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายครบทั้ง5คันนะครับวันนี้ ตัวนี้เป็นพลัง KO 7C ปั๊มสายนะครับ175นะครับทุกคน โอ้ตอนนี้ฝนลงเม็ดใหญ่นะครับ คันนี้ก็เป็น KO 7C แต่ว่าเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ เป็นปั๊มกระเทยนะครับ เมื่อวานนี้ล่อกันไปคันละ50เที่ยวนะครับ เมื่อวานวิ่งไปประมาณ200นะครับ ขาดเกินนิดหน่อยนะครับ วันนี้น่าจะ250นี่สบายนะครับ เพราะว่าวันนี้ดวกกว่าทุกวันเลยนะครับ วันที่ฝนตกนะครับ ก็สำหรับเจ้าฮิตาชินี่ก็เติมมันไป200ลิตรครับเมื่อเช้า ก็น่าจะได้2วันนะครับ หรือว่าอาจจะได้วันครึ่งนะครับ เพราะว่า รถทำงานตลอดนะครับ ก็ควบคุม control โดยตาต้านะครับตาต้า รถซิ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ถ่ายแต่ทีมงานตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปทีมงานอื่นเลยนะครับ เพราะว่างานยุ่งนะครับ ยุ่งงาน เนี่ยครับคันนี้สาวญี่ปุ่นมาแล้วครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าต่อจากอู่ไหนนะครับอู่ตัวเองนะครับ ก็สำหรับฮิตาชิคันนี้เข้าสู่ฤดูกาลที่3นะครับ ก็ยังไม่งอแงนะครับไม่งอแงเหมือนชื่อทีมงานนะครับ ก็ยังทำงานได้เรื่อยๆนะครับ ถามว่าราคา 800,000 นี่คุ้มไหมนะครับผมว่าเกินคุ้มแล้วนะครับ การซ่อมบำรุงก็มีบ้างนะครับ ก็มีการซ่อมการบำรุงไปปีละ 4-5 หมื่นนะครับ ฤดูกาลหน้านะครับน่าจะได้เปลี่ยนโซ่นะครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยน roller เปลี่ยน sprocket ล้อนำนะครับน่าจะเปลี่ยนทุกอย่างนะครับที่อยู่ช่วงล่าง นะครับ เพราะว่ามันก็ หมดเวลาของมันนะครับ แต่ปีนี้ก็ทนใช้ใช้ทนไปก่อนนะครับ ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะใช้หมวด H นะครับ ถ้าจำไม่ผิด หมวดที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ไปนะครับส่งสัญญาณออกตัวนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับมันจะดินทรายมัน จะนองตรงนี้นะครับเนี่ยตรงคูกันแทนานะครับนี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ฝนตก ถือว่าโอเคเลยนะครับ ต้องเปิดไฟวิ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็สั่งทีมงานเปิดไฟทุกคันนะครับ ก็ขอบคุณฝนนะครับ ที่ทำให้เราวิ่งงานง่ายนะครับ แต่จะไม่ดีสำหรับทีมงานอื่นนะครับ ฝนตก ทีมงานที่วิ่งอยู่ที่เป็นดินเหนียวนะครับ แต่ผมเป็นดินทรายนองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้เราวิ่งง่ายนะครับ วิ่งง่าย ไม่มีอุปสรรคนะครับ อุปสรรคมีอย่างเดียวครับ ก็คือเวลากินข้าวนะครับ จะเปียก แต่ว่าก็มีเถียงนานะครับ อยู่ตรงนู่นนะครับ ตรงปากทางเข้านะครับ จะเป็นที่รับประทานข้าวเที่ยงอย่างสุดยอดเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศแบบนี้ต้องเอาหนังวัวหนังควายมากี่นะครับ ก็รถดั้มเหลียคันละ 100 นะครับ วิ่งไปกลับ 2 กิโลนะครับ วันหนึ่งได้ 50 เที่ยวนะครับ ก็ตกวันละ 5,000 นะครับ ก็ลองบวกลบคูณหารดูนะครับ น้ำมันวันหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ 1,500 นะครับ ก็รถดั้มเหลีย 3,500 ก็โอเคนะครับ ถือว่างานนี้เป็นงานฟลุกนะครับ เป็นงานฟลุกเลยแล้วล่ะ นี่ครับถนน ถ้าฝนไม่ตกนี่วิ่งกระตุกเลยนะครับ นี่ครับ น่าจะแน่นแล้วก็อยู่แล้วนะครับสำหรับถนน ครับ จะเป็นที่พักของเรานะครับ ตรงนู้น ดินตรงนี้ 10 ไร่เขาให้หมดนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ